สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องแมวลายหมายเลขเจ็ดค่ะ อี พี นี้อัปโหลดในช่วงเทศกาลตรุษจีน แถมปีนี้ยังมีมังกรเป็นปีนักษัตรด้วย เรื่องเล่าวันนี้ก็เลยเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้ นอกจากเรื่องของมังกรค่ะ มังกรที่แมวลายพูดถึงนี้คือมังกรจีน ซึ่งมังกรจีนหรือมังกรของชาวเอเชียเราก็จะต่างกันกับมังกรในตำนานหรือว่าเรื่องเล่าของฝรั่งชาวตะวันตก มังกรของจีนหรือญี่ปุ่น เกาหลี และคนเอเชียนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี ความสมบูรณ์พูนสุขและดีงาม ในขณะที่มังกรของชาวตะวันตกนั้นมักเป็นสัญลักษณ์ของอันตรายอันใหญ่หลวง หรือว่าปีศาจที่น่าสะพรึงกลัว สรุปง่ายๆว่า มังกรจีนรับบทพระเอก มังกรในตำนานชาติตะวันตก รับบทผู้ร้าย รูปลักษณ์ภายนอกนั้นก็ต่างกัน มังกรของชาวยุโรปหรือชาติตะวันตกจะมีขามีปีกพ่นไฟ ส่วนใหญ่ก็จะดูคล้ายๆไดโนเสาร์มีปีก ในขณะที่มังกรจีนนั้นมีลักษณะผสมผสานจากสัตว์หลายประเภท โดยมีงูเป็นโครงหลัก ลำตัวของมังกรจีนนั้นมีลักษณะเหมือนงู ศีรษะมาจากหมู เขามาจากกวาง หูมาจากวัว หนวดมาจากแพะ โดยมีกรงเล็บของอินทรีและเกล็ดที่เหมือนปลา ซึ่งลักษณะเหล่านี้นักวิชาการตั้งข้อสันนิษฐานขึ้น และข้อสันนิษฐานนี้มันก็ยังเติมเต็มให้ประวัติศาสตร์สังคมจีนยุคโบราณให้เชื่อมโยงกันได้อย่างสมบูรณ์ขึ้น จากความเชื่อว่าในยุคโบราณนั้นมีชนเผ่าหัวเซี่ยอาศัยอยู่ตามลุ่มแม่น้ำเหลืองหรือลุ่มแม่น้ำหวง และชนเผ่าหัวเซี่ยก็คือชาวจีนในยุคโบราณ ชนเผ่านี้มีงูเป็นสัตว์ประจำเผ่า เมื่อชนเผ่าหัวเซี่ยขยายอำนาจและผนวกเอาชนเผ่าอื่นๆรวมเข้ากับเผ่าตนแล้ว ก็ได้รับเอาสัตว์ประจำเผ่าอื่นๆมาผสมผสานกับงูจนกำเนิดเป็นมังกรขึ้นมา มังกรจีนนั้นมักจะพ่นน้ำ มังกรฝรั่งมักจะพ่นไฟ ต่อไปนี้จะเป็นเรื่องของมังกรจีนค่ะ ชาวจีนเรียกมังกรว่า หลง หลุง เล้ง เล่ง แตกต่างกันไปตามการออกเสียงของคนจีนในแต่ละท้องถิ่น มีตำนานเล่าว่าเจ้าแม่หนีวา เทพธิดาผู้สร้างมนุษย์ พระนางมีเรือนกายท่อนบนเป็นมนุษย์ และมีเรือนกายท่อนล่างเป็นงูยักษ์หรือมังกร เมื่อพระนางสิ้นอายุขัยไปแล้วสามปี พระศพก็ยังคงไม่เน่าเปื่อย มีผู้ผ่าท้องของพระนาง ทันใดนั้นก็มีมังกรเหลืองตัวหนึ่งออกมาจากท้องของพระนาง แล้วเหาะขึ้นไปยังท้องฟ้า แหมใครกันนะช่างกล้าผ่าท้องเจ้าแม่ Nuwa ในข้อมูลก็ไม่ได้บอกไว้ซะด้วยค่ะ อีกตำนานเล่าว่ามังกรนั้นถือกำเนิดขึ้นในสมัยพระเจ้าหวงตี้ ผู้ซึ่งรวบรวมแผ่นดินจีนไว้เป็นผืนเดียวกัน พระองค์ทรงนำสัญลักษณ์ของเผ่าต่างๆ มาประกอบกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อแสดงถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวของแผ่นดิน สัญลักษณ์นั้นคือมังกร ครั้นเมื่อพระเจ้าหวงตี้เสด็จสวรรคต ก็มีมังกรเหาะจากท้องฟ้า ลงมารับพระเจ้าหวงตี้และพระมเหสี ขึ้นไปเป็นเซียนบนสวรรค์ บางก็บอกว่าพระเจ้าหวงตี้นั้นก็คือองค์เดียวกับพระเจ้าหวงตี้ผู้ปกครองสวรรค์ หรือเง็กเซียนฮ่องเต้ในกาลต่อมา ซึ่งก็พ้องกับการที่นักวิชาการหลายท่าน สันนิษฐานว่ามังกรเกิดจากการประกอบรวมกันของสัตว์หลายประเภท ข้อสงสัยที่เหลือก็คือมังกรนั้นเคยมีอยู่จริงๆหรือไม่ ถึงแม้ลักษณะของมังกรจะเกิดจากการรวมสัญลักษณ์ของชนเผ่าต่างๆ มารวมกันก็จริง แต่คติความเชื่อและการสร้างสรรค์ศิลปะของช่างศิลป์ในแต่ละยุคสมัยก็ต่างกัน จึงทำให้มังกรจีนนั้นมีความหลากหลายและแตกต่างกัน ชาวจีนโบราณนับถือมังกรเป็นดั่งเทพเจ้า เป็นสัตว์พาหนะของเทพเจ้าในลัทธิเต๋า รวมทั้งคอยปกป้องรักษาพระราชวังของเทพเจ้าบนสวงสวรรค์ โดยเฉพาะมังกรที่มีกรงเล็บห้าเล็บนั้น ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งองค์จักรพรรดิหรือฮ่องเต้ของจีน เป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ วีรกรรมอันน่ายกย่องของมังกร ยังมีเล่าไว้ในตำนานสี่มังกรของจีนด้วย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนโลกนั้นยังไม่มีแม่น้ำและทะเลสาบ มีเพียงทะเลตะวันออกที่ซึ่งมังกรสี่ตัว มังกรหลง มังกรเหลือง มังกรดำ และมังกรมุก อาศัยอยู่เท่านั้น ณวันหนึ่ง ขณะที่มังกรทั้งสี่ทะยานจากท้องทะเลขึ้นสู่ท้องนภา บินทะยานขึ้นและดำดิ่งเล่นซ่อนหาท่ามกลางหมู่เมฆ มังกรมุกก็ตะโกนดังลั่นว่า มาที่นี่เร็วเข้า มังกรที่เหลือทั้งสามต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น จึงมองไปยังทิศทางที่มังกรมุกเรียก เมื่อมองลงไปยังพื้นพิภพ มังกรทั้งสามก็มองเห็นผู้คนบนโลกนำผลไม้และขนมนึ่งวางไว้และจุดธูป ผู้คนเบื้องล่างกำลังภาวนา หญิงผมขาวโพลนคุกเข่าลงกับพื้น โดยแบกเด็กชายร่างผอมโซไว้บนหลัง และภาวนาออกมาว่า ข้าแต่ทวยเทพบนสวงสวรรค์ ได้โปรดบันดาลฝนให้พวกข้าโดยเร็วด้วยเถิด เพื่อให้ลูกหลานของเราได้มีข้าวกิน ที่หญิงชาราอธิษฐานดังนั้น ก็เพราะไม่มีฝนตกมานานแล้ว ความแห้งแล้งทำให้พืชผลเหี่ยวเฉาล้มตาย ทุ่งหญ้าเปลี่ยนจากสีเขียวกลายเป็นสีเหลือง และผืนดินก็แตกระแหงอยู่ใต้แสงแดดที่แผดเผา มังกรเหลืองกล่าวขึ้นว่า ชาวบ้านน่าสงสารเหลือเกิน พวกเขาจะต้องตายแน่ๆ ถ้าฝนยังไม่ตกเร็วๆนี้ มังกรหลงพยักหน้าและเอ่ยว่า เราไปอ้อนวอนองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ ให้ท่านบันดาลฝนกันเถอะ เมื่อพูดเสร็จก็ทะยานขึ้นสู่หมู่เมฆ โดยมีมังกรตัวอื่นๆ พุ่งทะยานตามขึ้นไปโดยเร็ว มังกรทั้งสี่บินขึ้นสู่ตำหนักสวรรค์ ซึ่งเง็กเซียนฮ่องเต้ ผู้ทรงอำนาจปกครองทั้งสามโลก ทั้งสวงสวรรค์ โลกมนุษย์ จรดบาดาล ประทับอยู่ และพระองค์ก็ทรงดูไม่ค่อยพอพระทัยที่มังกรทั้งสี่มาเข้าเฝ้า ใหญ่พวกเจ้าจึงมาที่นี่ ไม่อยู่เฝ้าท้องทะเลอย่างที่ควรจะเป็น เง็กเซียนฮ่องเต้ทรงตรัสถาม มังกรหลงจึงทูลรายงานกับพระองค์ว่า ถวายบังคมเง็กเซียนฮ่องเต้ พืชผลบนโลกกำลังเฉาและตายลง ข้าพระองค์จึงเร่งรุดมาขอให้พระองค์ทรงโปรดประทานฝนโดยเร็วพะยะค่ะ เง็กเซียนฮ่องเต้ทรงตรัสว่า อย่างนั้นน่ะเหรอ ได้สิ พวกเจ้ากลับไปซะเถอะ พรุ่งนี้ข้าจะบันดาลให้ฝนตกเอง เง็กเซียนฮ่องเต้ทรงตรัสไปพลาง ฟังเสียงขับร้องจากเหล่าเทพธิดาไปพลาง มังกรทั้งสี่ได้ฟังดังนั้นก็ยินดีและกล่าวขอบคุณพระองค์ แต่วันเวลาเคลื่อนผ่านไปแล้วสิบวัน ก็ยังไม่มีฝนสักหยดตกลงสู่พื้นดิน ชาวบ้านชาวเมืองยังคงทุกข์ยากประสบเคราะห์กรรม มีเพียงรากเหง้าของต้นหญ้ากินแทนอาหาร บางคนปั้นดินโคลนขาวกินประทังชีวิต เมื่อแม้แต่หญ้าก็ไม่มีเหลือ มังกรทั้งสี่เห็นดังนั้นก็เศร้าสะเทือนใจที่สุด ทั้งสี่รู้ดีว่าองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ทรงโปรดแต่เพียงความรื่นรม และทรงไม่ได้ใส่ใจชาวโลกนัก มังกรทั้งสี่เชื่อถือได้ก็เพียงพวกตนทั้งสี่เท่านั้นที่จะลงมือบรรเทาความทุกข์ทรมานของชาวบ้านชาวเมือง แต่จะทำอย่างไรได้ ทั้งสี่คิด จนเมื่อมังกรหลงมองไปยังท้องทะเล เขาก็กล่าวขึ้นว่า ข้ารู้แล้วว่าควรจะทำอย่างไร มังกรทั้งสามอยากรู้ว่าหนทางบรรเทาทุกข์ให้ชาวบ้านชาวเมืองคือวิธีไหนจึงเร่งเร้าให้มังกรหลงรีบบอก มังกรหลงเอ่ยว่าดูนั่นสิ ที่ที่เราอยู่มันเต็มไปด้วยน้ำไม่ใช่เหรอ เราควรจะอมมันขึ้นมาแล้วพ่นน้ำขึ้นฟ้าน้ำก็จะได้หยดลงมาเหมือนหยาดฝนให้ชาวบ้านได้ใช้ปลูกพืชของพวกเขาได้ ความคิดดีมากมังกรทั้งสามตบมืออย่างดีใจ ว่าแต่ มังกรหลงเอ่ยขึ้นหลังหยุดคิดชั่วขณะ พวกเราคงจะถูกท่านเง็กเซียนฮ่องเต้พิโรธแน่ๆถ้าพระองค์ทรงทราบเข้า มังกรเหลืองตอบทันควันว่าข้าจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยชาวบ้านชาวเมือง งั้นก็ลงมือกันเถอะพวกเราจะไม่มีวันเสียใจที่ทำไปแน่มังกรหลงรับคำ มังกรดำและมังกรมุกไม่รอช้าทั้งคู่แหวกว่ายลงไปในท้องทะเลแล้วอมน้ำไว้เต็มกระพุ้งแก้มแล้วเหาะขึ้นท้องฟ้าพ่นน้ำลงมายังพื้นโลก มังกรทั้งสี่เหาะขึ้นลงอยู่อย่างนี้จนท้องฟ้ามืดครึ้มและน้ำจากท้องทะเลก็หยดลงมาเป็นฝนจากฟากฟ้า ต้นไม้ใบหญ้าและพืชพันธุ์ต่างๆชูกิ่งก้านขึ้นรับน้ำฝน ในขณะเดียวกันนั้นเทพแห่งท้องทะเลก็เห็นเหตุการณ์นี้พอดีและถวายรายงานองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ทันที มังกรทั้งสี่มันกล้าดียังไงจึงสร้างฝนโดยไม่ขออนุญาตจากเราเง็กเซียนฮ่องเต้ตรัสอย่างมีโทสะ ทรงพิโรธและออกคำสั่งให้กองทัพแห่งสวงสวรรค์ไปตามจับมังกรทั้งสี่ทันทีมังกรทั้งสี่ไม่อาจต้านทานกองทัพได้ในไม่ช้าจึงถูกจับและนำตัวไปยังตำหนักสวรรค์ เง็กเซียนฮ่องเต้สั่งให้เทพเจ้าแห่งภูเขาเสกเอาภูเขาสี่ลูกมาวางทับมังกรทั้งสี่ไว้เพื่อไม่ให้มีใครหนีไปได้ ภูเขาทั้งสี่ลูกทับมังกรทั้งสี่อยู่อย่างนั้นเหมือนเป็นกรงขังแต่มังกรทั้งสี่ไม่เคยรู้สึกเสียใจในสิ่งที่ทำลงไปด้วยความตั้งใจมั่นที่จะช่วยเหลือชาวโลกไปตลอดกาล ในที่สุดมังกรทั้งสี่ก็กลายร่างตนกลายเป็นแม่น้ำสี่สายที่ไหลผ่านภูเขาสูงและช่องเขาลึก ทอดข้ามแผ่นดินจากตะวันตกไปยังตะวันออกและเชื่อมไปยังท้องทะเลในที่สุด และนี่คือแม่น้ำทั้งสี่สายของจีน แม่น้ำเฮยหลงเจียงคือมังกรดำที่อยู่ทางเหนือ แม่น้ำหวงหรือแม่น้ำฮวงเหอคือมังกรเหลืองที่อยู่ตอนกลาง แม่น้ำแยงซีหรือแม่น้ำฉางเจียงคือมังกรหลงที่อยู่ทางใต้ลงมา และแม่น้ำจูเจียงคือมังกรมุกที่อยู่ใต้ลงไปอีก ทั้งสี่ยังคงปกป้องผู้คนชาวจีน ด้วยแม่น้ำทั้งสี่สายตลอดมา ดังที่ตั้งปณิธานไว้ ตำนานเรื่องนี้ทำให้การกล่าวว่ามังกรได้รับการเคารพดั่งเทพเจ้านั้นถูกต้องชอบธรรมจริงๆค่ะ เรื่องของมังกรยังมีรายละเอียดและตำนานอื่นๆอีก แต่เรื่องราวของ อี พี นี้ต้องขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ท้ายสุดแล้วแมวลาย ขอให้ตรุษจีนปีนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่คิดจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หลังจากที่เริ่มไม่ทัน เมื่อปีใหม่สากลที่ผ่านมาค่ะ ขอให้มังกรที่ใจดีกับมนุษย์ในตำนาน เป็นมังกรที่ใจดีกับแมวลายและผู้ชมด้วยค่ะ อี พี นี้แมวลายคงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ